มีคนร้ายไปตัดหัวรูปปั้นของพ่อปู่แม่ย่าในศาลนะคะขาดคือชาวบ้านเขากลัวจะเกิดอาเพศมากเลยก็เลยมีการแต่งขันห้าไปไหว้ขอขมาพ่อปู่แม่ย่าค่ะ
โอ้โห
ชาวบ้านเนี่ยนะคะแต่งขันห้าไปยกขอขมารูปปั้นพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยตัดเศียรท่านขาดเลยอะค่ะทั้งพ่อปู่ทั้งแม่ย่าเลยนี่อยู่ที่ศาลเจ้าดอนปู่ตานะคะซึ่งพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนในหมู่บ้านหนองโจดตำบลโคกก่ออำเภอเมืองมหาสารคามเนี่ยเคารพอย่างมากแต่ปรากฏว่าถูกคนร้ายมาทุบทำลายเศียรขาดทั้งคู่ศีรษะขาดทั้งคู่อะค่ะทางด้านของหมอธรรมประจำหมู่บ้านพ่อหมอประดิษฐ์พานหารอายุหกสิบห้าปีแล้วก็เป็นคนดูแลศาลพ่อปู่แม่ย่าด้วยเล่าบอกว่าก็จะมาปัดกวาดดูแลศาลเกือบทุกวันช่วงนี้ฝนตกมีงานบุญก็ไม่ได้เข้ามาที่ศาลสามวันแล้วจนกระทั่งเมื่อวานตอนสายๆเข้ามาเพื่อจะเก็บกวาดทำความสะอาดตามปกติเนี่ยนะตกใจเลยค่ะหมอธรรมแกไปเจอรูปปั้นพ่อปู่แม่ย่าถูกทุบทำลายแล้วข้าวของในศาลกระจัดกระจายรูปปั้นของพ่อปู่แม่ย่าหัวขาดแบบนี้ค่ะข้อศอกด้านขวาแตก
ครับ
ส่วนรูปปั้นแม่ย่าเนี่ยล้มคว่ำหัวขวาดเหมือนกันหัวขาดเหมือนกันก็เลยโทรแจ้งผู้ผู้ใหญ่บ้านค่ะแล้วก็ให้ตำรวจมาตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่รู้เลยว่าคนร้ายเป็นใครแล้วก็ทำไปทำไมเนี่ยนะคะแต่ที่แน่ๆคือชาวบ้านเขารู้ข่าวเขาไม่สบายใจค่ะกลัวจะเกิดอาเพศเกิดเหตุร้ายในหมู่บ้านก็เลยต้องแต่งขันห้ามาขอขมาก่อนที่จะเตรียมทำบุญใหญ่กันต่อไปค่ะ
ครับ
ได้ปรึกษาหารือกันว่าจะ ทำพิธีทำพิธีก่อน ทำบุญ ทำบุญให้กับ
ไปยก
ปู่กับย่า
คิดว่าคนที่ทำนี่เป็นคนในพื้นที่ไหมคะ
อืมก็ ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ได้ใช่ไหม
ครับบอกไม่ได้เลย
อืม
ไม่รู้เลย
คิดไหมว่าแบบว่าเขาต้องการอะไรหรือว่าแบบจะทำให้มันเกิดอาเพศหรืออะไรประมาณนี้
อืม มันจะมันทำเพื่ออะไรผมก็ไม่
อืม
รู้เหมือนกัน ยังคิดคิดอยู่ ยังไม่สบายใจเลย
อืม
ที่เขามาทำอย่างนี้เขาหวังอะไรเพื่ออะไร
เออคือชาวบ้านไม่สบายใจเพราะว่าดอนปู่ตาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจชาวบ้านเนี่ยนะคะคือชาวบ้านมาบนบานขออะไรก็สมหวังเจ็บไข้ได้ป่วยก็หายป่วยของที่หายก็ได้คืนอ่ะมาทำแบบนี้ทำร้ายจิตใจชาวบ้านก็เลยฝากไปถึงคนทำบอกว่ามันบั่นทอนจิตใจชาวบ้านอย่ามาทำแบบนี้อีกค่ะ
ครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด